สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาติดตาม SPORTSZONE โซนดีของคนรักกีฬากับผมภูมิพัฒน์ จตุรพัฒน์นะครับและทีมงานไทยนิวเอเชียนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผ่านทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าหรือแอปแดงก็ตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับกับความเคลื่อนไหวต่างๆในแวดวงกีฬาแต่ขออนุญาตไปพูดถึงสถานการณ์ที่ยังคุกรุ่นอยู่นะครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับสรุปล่าสุดก็เราเสียสละดวงวิญญาณของวีรบุรุษทหารกล้าไปแล้ว15 ท่านด้วยกันนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตไปอีกกว่า 30 คน มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวอีก 177 นายด้วยกันนะครับและเหตุการณ์ก็ยังถือว่าไม่สงบนะครับถึงแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมก็ตามแต่ว่ากัมพูชาก็ยังคงโจมตีทางประเทศไทยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเกือบทุกวันเหมือนกันนะครับและล่าสุดก็จะเน้นไปที่สงครามข่าวสารกันเป็นหลักนะครับก็ยังไงก็ดีก็ยังต้องให้พี่น้องประชาชนนะครับยังอยู่ใน ที่ทางสถานที่ราชการจัดไว้ให้นะครับยังต้องรอฟังสถานการณ์ล่าสุดก่อนจะกลับสู่สถานการณ์ปกตินะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนครับแนวหลังยังไม่ลืมทุกท่านที่อยู่ในแนวหน้านะครับมาที่สถานการณ์ของแวดวงกีฬากันนะครับโค้ชวังนะครับก็นำทีมชาติไทย U23 ครับเดินทางกลับถึงไทยแล้วนะครับวางแผนเตรียมลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกันต่อเลยครับ วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับเวลา 19:30 น.ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิครับฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับเดินทางกลับประเทศไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจนะครับของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับการแข่งขันรายการดังกล่าวนะครับทีมชาติไทย U23 จบด้วยการเป็นอันดับ 3 ของรายการนี้ด้วยการลงเล่น 4 นัดชนะติมอร์เลสเต้ 4-0 เสมอเมียนมา 0-0 แพ้จุดโทษอินโดนีเซียสกอร์รวม 7-8 และมาชนะฟิลิปปินส์นัดชิงอันดับ 3 3-1 หลังเดินทางถึงครับโค้ชวังธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U23 กล่าวว่าก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องๆนักกีฬาทุกคนที่ร่วมกันทำการแข่งขันในรายการนี้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่านี่คืองานแรกของ ผมนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้และรู้จักกับนักกีฬาทุกคนก็ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดียอมรับว่าน่าเสียดายมากที่เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายอย่างการเป็นแชมป์ในรายการนี้อย่างที่เราต้องการเอาไว้แต่แน่นอนว่าหลังจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือกในช่วงเดือนกันยายนรวมถึงซีเกมในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีนักเตะบางคนที่ติดเข้ามาหรือบางคนที่หลุดหายไปก็อยากให้ทุกคนพยายามทำงานอย่างหนักโดยเฉพาะยามที่อยู่กับสโมสรเพื่อคว้าโอกาสลงสนามให้ได้มากที่สุดพยายามรักษาร่างกายทำผลงานให้ดีเพื่อให้ได้โอกาสมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งส่วนคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกในรายการต่อไปก็อยากให้พยายามทำงานหนักต่อไปเพราะทางทีมงานสตาฟทุกคนก็พยายามหาข้อมูลและดูฟอร์มการเล่นของทุกคนเพื่อเลือกมาช่วยทีมชาติไทย U23 ในนัดต่อๆไปนะครับ สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทย U23 คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน 23 ปีรอบคัดเลือก อยู่กลุ่ม F นะครับร่วมกับมาเลเซียเลบานอนและมองโกเลียครับซึ่งจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 1-9 กันยายน 2568 โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้นะครับทีมชาติไทย U23 นัดแรกพบมองโกเลีย U23 ที่ BG Stadium ในวันที่ 3 กันยายน 2568 เวลา 19:30 น.ครับนัดที่ 2 เจอกับทีมชาติเลบานอน U23 ที่ BG Stadium เช่นกันครับวันที่ 6 กันยายน 2568 เวลา 19:30 น.และนัดที่ 3 ครับทีมชาติไทย U23 พบกับมาเลเซีย U23 ที่ BG Stadium นะครับในวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับเวลา 19:30 น.นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมชาติไทย U23 ครับยังมีโปรแกรมต่อเนื่องรวมไปถึงปลายปีกับการแข่งขันกีฬาซีเกมด้วยนะครับคราวนี้มาดูที่ความเคลื่อนไหวของขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยชุด U19 กับ U22 กันบ้างครับต้องบอกว่าตอนนี้ฟิตกันสุดๆจริงๆนะครับเตรียมจะแข่งขันรายการใหญ่ในวันพรุ่งนี้ครับวันแรกนะครับทางด้านอภิชิตลั่นครับจะคว้าทองนะครับในรายการชิงแชมป์เอเชียให้ได้ ทีมกำปั้นสากลทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและรุ่นอายุเกิน 22 ปีครับลงฝึกซ้อมทันที หลังจากเดินทางจากมวกเหล็กถึงกรุงเทพนะครับทางด้านอภิชิต แจ่มดีเนี่ยครับนักชกเหรียญเงินเยาวชนชิงแชมป์โลกรายการ U19 World Boxing Championship ที่รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาตัวเต็งของรุ่น 60 กิโลกรัมลั่นถึงแม้จะไม่เต็ม 100% นะครับแต่พยายามเอาเหรียญทองมาฝากพี่น้องชาวไทยให้ได้ ความไหวในการแข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี 2568 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและ 22 ปี Asian Boxing U19 and U22 Championship Bangkok 2025 นะครับระหว่างวันที่ 1-11 สิงหาคมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 30 กรกฎาคมทีมกำปั้นทีมชาติไทย U19 และ U22 โดยมีพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับหัวหน้าสตาฟโค้ชทีมชาติไทยและก็ทีมงานนะครับเดินทางมาจากมวกเหล็กเมื่อช่วงสายก็ลงปักหลักฝึกซ้อมทันทีภายในบริเวณลานจอดรถของโรงแรมบางกอกอินเตอร์เพรสหัวหมากโดยมีการชกลมล่อเป้าวอร์มร่างกายใช้เวลาราว1ชั่วโมงครึ่งนะครับหลังการฝึกซ้อมอภิชิตแจ่มดีนักชกเหรียญเงินเยาวชนชิงแชมป์โลกรายการ U19 World Boxing Championship ที่รัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริการุ่น 60 กิโลกรัมเผยว่ามีการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ข้อมือแต่ไม่มีปัญหาครับส่วนคู่แข่งที่จะมาแย่งเหรียญก็จะเป็นอุซเบกิสถานกับคาซัคสถานครับสองชาตินี้เท่านั้นในรุ่นนี้แต่ก็พยายามเต็มที่ครับที่จะเอาเหรียญทองมาฝากพี่น้องชาวไทยได้สำหรับรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทย นักกีฬาหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีประกอบไปด้วยรุ่น 48 กิโลกรัมหญิงนะครับจิรนันท์ดาบพลหารรุ่น 51 กิโลกรัมหญิงสุภัควรรณไตรยะขันธ์รุ่น 54 กิโลกรัมหญิงธัญพรแตงอ่อนรุ่น 57 กิโลกรัมหญิงชวลักษณ์สอนนำนักกีฬาชายรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีประกอบไปด้วยรุ่น 50 กิโลกรัมเกียรติศักดิ์สุขวีรุ่น 55 กิโลกรัมกลางปีโบขุนทศรุ่น 60 กิโลกรัมอภิชิตแจ่มดีนะครับที่มีลุ้นเหรียญทองรุ่น 65 กิโลกรัมณัฐพงษ์พิมเสนรุ่น 75 กิโลกรัมทักกล้าแสงภักดีรุ่น 80 กิโลกรัมปฏิพัฒน์เอี่ยมพรนักกีฬาหญิงรุ่น U22 นะครับประกอบไปด้วยรุ่น 48 กิโลกรัมหญิงลลิตาชัยนรงค์ 51 กิโลกรัมปานิสาขัตติรสรุ่น 54 กิโลกรัมณัฐนิชาจงโปร่งกลางนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมกำปั้นไทยนะครับส่วนนักกีฬาชายครับรุ่นอายุ 22 ปีประกอบไปด้วย 50 กิโลกรัมทิติวัฒน์โพลงอุไร 65 กิโลกรัมภูธเนศเอี่ยมรำและรุ่น 75 กิโลกรัมธนันชัยเพิ่มทรัพย์นะครับนี่ก็เป็นขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทยครับที่เราจะลงแข่งขันกันพรุ่งนี้แข่งขันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาแล้วก็จะมีพิธีเปิดในช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับท่านผู้ชมก็ถ้าว่างไปร่วมชมร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยกันได้นะครับมาต่อที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับก็แถลงข่าวเปิด 2 โครงการโปรแกรมการแข่งขันชิงแชมป์ระดับประเทศครับชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครั้งที่ 46 และการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 36 ในเดือนสิงหาคมนี้ นายบุญชัยหล่อพิพัฒน์ครับอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานตะกร้อนานาชาติด้วยนะครับกล่าวว่าการพัฒนาความสามารถนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศและการสรรหานักกีฬาหน้าใหม่เข้าเสริมทีมชาตินั้น
และ ลำดับต่อไปนะครับท่านที่สองขอเชิญพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบกรรมการและเลขานุการสำนักงาน
มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะ ทำให้ประเทศไทยรักษาความเป็นหนึ่งของโลก
เลขานุการกีฬาตะกร้อ
ต่อไปให้ได้ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยจึงได้จัดรายการแข่งขัน มารองรับนะครับโดยปีนี้จะมีการจัดการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ท่านกรรมการบริหารสมาคม คุณที่คุณ ที่มอบ
ชิงถ้วยพระราชทาน
ถ้วย
มวก.ครับ
ให้ได้
ครั้งที่ 46 ครับที่จะจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์กรุงเทพครับระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคมนะครับและการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 36 นะครับที่จะจัดขึ้นในระหว่าง
ก็ ในอนาคต
วันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคมครับ
ถ้าว่าไทย นะ
และการ ส่วนในส่วนของการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครับนะครับ
แยกย่อยกันเพื่อที่จะให้
ก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 78 ทีมประกอบแบ่งออกเป็น 5 ประเภทการแข่งขันนะครับ
เรื่องนั่นก็คือ รุ่นประชา รุ่นเยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 12 ปีชายหญิง
เซปักตะกร้อประชาชนทั่วไปทีมชุดชิงถ้วยพระราชทานนะครับอันนี้เซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปทีมชุดเซปักตะกร้อเยาวชนชาย 18 ปีทีมเดี่ยว เซปักตะกร้อเยาวชนหญิง 18 ปีทีมเดี่ยวและตะกร้อลอดห่วงนะครับ
มอบถ้วยพระราชทาน
รุ่นประชาชนทั่วไปทีมเดี่ยวชิงถ้วยพระราชทาน
แล้วก็เดี๋ยว
สำหรับตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญกรรมการสมาคมนะครับ
ได้กระจายสนามแข่งขันคัดเลือกไปยัง 4 ภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อคัดเลือกทีมตัวแทนมาแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครโดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันกว่า 410 ทีมโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 13 ประเภทนะครับการแข่งขันตะกร้อทั้ง2รายการนี้ถือว่าเป็นเวทีที่จะสร้างนักกีฬาหน้าใหม่เข้าสู่เวทีทีมชาติไทยและเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยทั้งชายและหญิงทั่วประเทศ
และ ลำดับต่อไปนะครับ
ให้มาสนใจกีฬาตะกร้อ
ท่านที่สองเรียนเชิญพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบกรรมการและเลขานุการสำนักงาน
นอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่กีฬาตะกร้อให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นด้วย และจากการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งล่าสุดเรามีฐานแฟนกีฬาตะกร้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งการแข่งขัน
เลขานุการกีฬาตะกร้อ
ท่านกรรมการบริหารสมาคม
ในครั้งนี้สมาคมกีฬาตะกร้อ ได้รับการสนับสนุนด้วยดี
ที่คุณ
จากผู้สนับสนุนหลายภาคส่วน
ที่มอบ ถ้วยมวก
อาทิบริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัด
ให้ได้
บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนบริษัทแกนสปอร์ตกรุ๊ปจำกัดการประปาภูมิภาค
จัดการแข่งขันคริส
บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
ผมพันตำรวจโทสืบศักดิ์สืบนะครับ
บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด
ตำแหน่งประธานกีฬาขอบคุณนะครับทางสมาคมแล้วก็ทาง
บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน
แฟชั่นไอแลนด์ที่ได้มอบสถานที่
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ครับเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ผู้ใหญ่
ผม ได้
3 ท่านในงานนะครับประกอบไปด้วยคุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์
ก็ ในอนาคต ถ้าว่าเกิดไทย
ประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาติและอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย คนที่2ครับเป็นพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบครับอดีต กัปตันทีมชาติไทยครับ
แยกย่อยกันเพื่อที่จะให้พัฒนาต่อเนื่อง
กรรมการและเลขานุการกีฬาตะกร้อสำนักงานตำรวจแห่งชาติและท่านที่
คือ รุ่นประชาชนรุ่นเยาวชนนะครับอายุไม่เกิน 12ปีชายหญิง
3 คุณวิระเดชสมปิตะนะครับเลขานุการ ฝ่ายจัดการแข่งขันและอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยไปฟังกันครับ
ทีสปอร์ตพร้อมครับ
พูดถึงการแข่งขันในปีนี้นะครับ มีอีเวนต์เพิ่มขึ้นมาก็คือ 4 คน ความพิเศษเป็นยังไงบ้างครับ
ในการแข่งขัน ตะกร้อสี่คนหรือควอดเนี่ยนะครับ คือสหพันธ์เนี่ยเป็นคนริเริ่ม นะครับมันก็เริ่มตั้งแต่ตอน ที่เรามีเอเชียนบีช ซึ่งเรามีการเพิ่มนักกีฬาขึ้นไปเป็น4คนแล้วหลังจากนั้นในส่วนของสหพันธ์ตะกร้อเองเนี่ยอิสตักเนี่ย เราก็มีความเห็นว่าเราจะเพิ่มจำนวนอีเวนต์เพื่อให้ จำนวนสมาชิกเนี่ยมีโอกาสได้เหรียญมากขึ้นมันก็เป็นกีฬาหลักในเอเชียนเกมหลายครั้งที่ผ่านมานะครับใน อินชอนเอเชียนเกมรวมทั้ง4เกมนะครับ ก็ จากกติกาที่ว่ามีการเสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับ แล้วก็ การที่เพิ่มจำนวนผู้เล่นขึ้นไป แล้วก็แต่ละประเทศเขาก็สามารถพัฒนา การบล็อก ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเทคนิคที่มวลสมาชิกก็มีการคิดขึ้นมานะครับทำให้กีฬาเนี่ยมันเป็นที่แพร่หลาย เพราะว่ามันเป็นการโต้กันได้มากขึ้น นะครับ ก็ปรากฏว่าอันนี้ในระยะหลัง การพัฒนาของเราดูเหมือนว่าเราตามหลัง นะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือพม่านะครับ หรือล่าสุดเนี่ยอย่างประเทศญี่ปุ่นเอง ซึ่งเขาจะเป็นเจ้าภาพ ในเอเชียนเกมนาโกย่าปีหน้านะจากงวดนี้เขาก็ได้ แชมป์ คิงคัพสมศักดิ์ศรี นะครับ ในกรณีนี้เองเราก็มองเห็นว่าเยาวชน นะครับ อย่างที่พวกเราทราบกันอยู่ว่า เรื่องของท่าตะกร้อทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเป็น นักกีฬาตะกร้อไทยในอดีตเป็นคนประดิษฐ์คิดขึ้นมาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นท่า somersault ฟาด นะครับ หรือการเสิร์ฟหลังเท้า นะครับเนี่ยนักกีฬาไทยเป็นคนคิดค้น นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ เราคิดค้นจนเราเป็นผู้นำในการเสิร์ฟเล่น 3 คนในวงกลม นะเพราะฉะนั้น 4 คนซึ่งเสิร์ฟท้ายเนี่ยก็มีนวัตกรรม ที่เราคิดว่า คนไทยเราเด็กไทยเราก็ต้องสร้างขึ้นมาได้ นะครับ เพราะนั้นก็จึงมีความคิดที่ว่าปีนี้ เราให้ รุ่นเด็กนะโดยเยาวชนเนี่ยได้เข้ามาเล่น 4 คนอย่างจริงๆจังๆเลย นะครับ ก็เป็นไปตาม ที่เราประสงค์เลยครับ มีทีมสมัครเข้าค่อนข้างมาก นะอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่า อีกปี 2 ปีนะ เดี๋ยวเราจะเห็นนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยวาดลีลาการเล่นที่แบบ เหนือชั้นนะครับ ที่จะต้อง มีแท็กติกการเล่นอะไรขึ้นมาใหม่ๆนะครับ วันนี้เด็กนักเรียนเนี่ยจากทีมชาติปัจจุบันเนี่ยที่มาจากแม่ฮ่องสอน ที่มาจากอุดรธานีเนี่ยนะครับ มีแนวการเล่นแล้วก็ท่าทางการเล่นที่ถือว่าพัฒนาขึ้นมามาก นะครับ ดีกว่า นักตะกร้อ ลอดห่วงอาชีพบางคนนะครับเราหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตะกร้อ4 คน นะครับ เพราะนั้นก็ การจัดการแข่งขันนี้จากคนที่มาสมัครเนี่ยผมคิดว่าเรา พอใจมาก นะเราหวังว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างความสำเร็จให้กับสมาคมกีฬาตะกร้อในอนาคตนะครับก็ทีมโค้ชต่อไปเดี๋ยวมาเตรียมดูได้เลยมาเตรียมคัดนักกีฬาได้เลยครับ
พร้อมครับ พี่โจครับในฐานะ ตัวแทนของการจัดการแข่งขันครั้งนี้คาดหวังอะไรกับการแข่งขันในปีนี้บ้างซึ่งมี 4 คนแล้วก็มีจำนวนทีมทั้งเยาวชนแล้วก็ประชาชนมากถึง 400-500 ทีม
ครับวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนท่านพลตำรวจโทสมประสงค์นินท้วมนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านเป็นประธานตะกร้อของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ผมมาแถลงข่าว ในวันนี้เป็นตัวแทนนะครับซึ่งท่านก็ติดภารกิจพิเศษนะครับก็ท่านก็ฝากมาเรื่องของต้องเบื้องต้นเนี่ยต้องขอบคุณสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับที่มอบหมายไว้วางใจให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เป็นประธานในการร่วมกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ถ้าถามถึงจำนวนของทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ 400 กว่าทีมเนี่ยซึ่งมีเยาวชน อยู่นั้น ผมคิดว่า 400 กว่าทีมเนี่ยเราจะได้นักกีฬาใหม่ๆในการที่จะสามารถเป็น เด็กรุ่นใหม่มาเป็นทีมชาติเนี่ยเยอะมากนะครับก็นี่ก็จะเป็นการบ้านของสมาคมที่จะต้องไป ส่งผู้ฝึกสอนนะครับส่งคนไปดูแมวมองตัวไหนที่ มีแววมีรูปร่างที่ดีนะครับแล้วก็ มีไหวแววที่ดีเนี่ยมีผลงานเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นกำลังหลัก ในทีมชาติต่อไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับนักกีฬาของเราเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งอายุมากนะส่วนหนึ่งก็จะเป็นเยาวชนที่ต่อเนื่องกันมาแต่ว่าถ้าเรามองไกลๆเนี่ยครับผมเชื่อว่าในการแข่งขันปีนี้นะครับซึ่งทางฝ่ายจัดเนี่ยได้ออกแบบ ให้มีการแข่งขันในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเราเอารายการสำคัญไปลงแต่ละจังหวัดทำให้เด็กๆเนี่ยตื่นตัวแล้วก็รอบๆจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ได้มาร่วมการแข่งขันง่ายขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเราจัดแต่ส่วนกลางก็จะได้นักกีฬาส่วนหนึ่งที่เป็นสโมสรเป็นโรงเรียนหลักๆส่งเข้าร่วมการแข่งขันครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาแต่ผมคิดว่าในปีนี้ที่เราส่งแต่ละจังหวัดภูมิภาคเข้าไปแล้วก็มาแข่งส่วนกลางเนี่ยผมว่า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เอาทัวร์นาเมนต์เนี่ยไปให้เด็กๆเล่นนะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นตัวเด็กมากขึ้นนะครับเราก็จะได้ คัดตัวจากเราคัดหลักร้อยต่อไปผมเชื่อว่าก็เป็นหลักพันนะครับใน400กว่าทีมเนี่ยก็เป็นพันคนอยู่แล้วเราก็จะได้นักกีฬาที่มีความสามารถมีรูปร่างที่ดีมีความสดมีความกระเอื้อนกระหือในที่อยากจะติดทีมชาติเนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็เป็นข้อดีที่ทำให้ โค้ชทีมชาติไทยจะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ
โจ้ครับจบจากคิงคัพมาที่ผ่านมา คิดว่าในตัวซีเกมจะมีการปรับเปลี่ยน
สปอร์ตพร้อมครับ
2 รายการใหญ่ในปีนี้นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นมีการ จัดของในเยาวชนด้วยทำไมเราถึงจัดเพราะอะไรต้องเป็นเยาวชน
คือ เราต้องยอมรับอยู่อย่าง ว่ากีฬา ตะกร้อเนี่ย มาพื้นฐานมาจาก ต่างจังหวัดหรือคนที่ เขาเรียกอะไรใช้งบประมาณที่น้อย นะครับมีแค่ รองเท้าคู่เดียวก็สามารถเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่เรามองเห็นก็คือว่า เรา ให้เยาวชนเหล่านั้นเนี่ยจะมีส่วนร่วมยังไงกับ เข้ามาในส่วนกลาง นะครับ การพัฒนาเราเริ่มแรกเราเห็น แล้วว่า ในกีฬาแห่งชาติเองเนี่ย หรือกรมพละเองเขาก็จะให้เฉพาะนักกีฬาเด่นๆ หรือนักกีฬาเก่งๆ เฉพาะโรงเรียน ไม่กี่ทีมเท่านั้นที่เข้ามาแข่งขัน แต่ในการเปิดโอกาสในครั้งนี้มันเป็นนโยบายของสมาคมโดยแท้นะครับ โดยที่เราจัดเนี่ย จัดการแข่งขันเยาวชน 12 14 16 18 ชายหญิงเนี่ยทั้งทีมเดี่ยวแล้วก็ 4 คนเนี่ย ทุกคนมีโอกาสได้ร่วมแข่งขันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสำรอง ไม่ว่าจะเป็นตัวจริง ไม่ว่าจะยังเล่นหัดเล่นใหม่ๆ เขาสามารถได้ร่วมการแข่งขัน เพราะเราถือว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกคน แล้วเราก็จะเอา 2 ทีม ชนะเลิศระหว่าง ชนะเลิศและรองชนะเลิศ แต่ละรุ่นนั้นเข้ามา ส่วนกลางก็คือเข้ามาแข่งขันในถ้วยพระราชทานนะครับ ส่วนตะกร้อ 4 คนเนี่ย ผมมองมานานแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกีฬาแห่งชาติก็ตามหรือเยาวชนแห่งชาติ ไม่มีบรรจุในตะกร้อ 4 คน และผลก็คือเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า โอกาสถ้าเรายังไม่ทำต่อไปเนี่ย เราจะล้าหลังทันที ณ ตอนนี้เราก็เดินตามเขาไปก้าวหนึ่งแล้ว ก้าวเลยนะครับ อย่างเวียดนามเองเขามีกีฬาแห่งชาติเขา4 คนเลยนะครับ รวมๆถึงต่างประเทศต่างๆ แล้วมันเป็นกีฬา ที่ยอดฮิตสำหรับตะกร้อจริงๆ อีก ผมประเมินคร่าวๆนะครับ อีกปี 2 ปีเนี่ยอาจจะไม่มีเซปักก็ได้ เพราะว่า คือเอาตรงๆนะเขาชนะเรายาก เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่ หาวิธีการที่เราจะเอาชนะหรือสูสี รวมถึงเรื่องของการแรลลี่ เหมือนวอลเลย์บอล มีความสนุก มีความตื่นเต้น ก็นี่ก็ตะกร้อ4 คน อันนี้คือเป็นนโยบายและก็เป็นความคาดหวังของพวกเราจริงๆ ก็ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับ ก็ สามารถทำให้เยาวชนเหล่านั้นน่ะเข้ามาร่วมแข่งขันทั้ง 4 ภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้นครศรีธรรมราช ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลก ภาคอีสานจังหวัดนครพนม ภาคกลางจังหวัด สุพรรณบุรี รวมแล้วเนี่ยประมาณเกือบ 400 ทีมนะครับ ถ้าเป็นนักกีฬาคูณ 5 ก็น่าจะ 2,000 คน อันนี้ก็บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนครับ
ก็เป็นการแข่งขันรายการใหญ่ที่น่าสนใจอีกรายการหนึ่งครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมเช่นเดียวกันกับมวยสากล U19 U22 ชิงแชมป์เอเชียนะครับก็ส่วนรายการของตะกร้อนี่จะแข่งขันกันที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับมาปิดท้ายที่ 28 ประเทศทั่วเอเชียนะครับเตรียมประชันกล้ามในศึกเพาะกายและฟิตเนสนะครับชิงแชมป์เอเชียที่กรุงเทพครับ เตรียมพบกับความตื่นเต้นเร้าใจครับเมื่อ 28 ชาติทั่วเอเชีย รวมพลังกันที่กรุงเทพครับในการแข่งขันอันทรงเกียรติ Asian Bodybuilding and Fitness Sport นะครับ Championship 2025 นะครับครั้งที่ 57 นายสุกรีสุภาวรีกุลครับนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 สิงหาคมนี้นะครับการแข่งขันรายการนี้ รายงานถึงจำนวนประเทศที่ยืนยันส่ง Entry Form by Name มาแล้วทั้งสิ้น 28 ประเทศครับโดยมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จำนวนกว่า 500 คนที่จะเข้าร่วมกันในการแข่งขันดังกล่าวนะครับซึ่งทางนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าในวันนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้มีการจัดประชุมเพื่อสรุปแนวทางการเตรียมการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างดีที่สุดเพื่อเป็นการต่อยอดการจัดการแข่งขันกีฬาแบบมืออาชีพให้ชาติสมาชิกของ ABBF ได้ตระหนักถึงความสามารถของสมาคมกีฬาเพาะกายของไทยในเวทีระดับนานาชาติอีกครั้งโดยทางสมาคมในฐานะที่ได้รับความไว้วางใจจากชาติสมาชิกให้เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ได้รับอนุญาตจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและการร่วมสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจะขอเชิญชวนคนไทยได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพลังความมุ่งมั่นและความสามัคคีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากสุดยอดนักกีฬาที่จะลงชิงชัยเพื่อเกียรติยศและความภูมิใจในนักกีฬาทุกคนสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้จะจัดขึ้นที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์หัวหมากกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 สิงหาคม 2568 และนอกจากจะจัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชีย แล้วนะครับทางสมาคมได้จัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือ Southeast Asian Bodybuilding นะครับ Sports Championship ขึ้นพร้อมกันไปด้วยโดยรายการนี้เป็นการจัดขึ้นทดแทนกีฬาเพาะกายที่ไม่ได้รับการบรรจุในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะครับที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับก็เท่ากับเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีการแข่งขันรายการใหญ่ๆนี่3รายการแล้วนะครับก็คือ การแข่งขันมวย 1-11 นะครับต่อด้วยการแข่งขันตะกร้อนะครับชิงถ้วยพระราชทานมวก.แล้วก็ชิงถ้วยพระราชทานของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วก็รายการเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียรายการนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าได้ติดตามชมกันอย่างจุใจแน่นอนนะครับสำหรับประเทศไทยซึ่งก็ถือเป็นศูนย์กลางทางด้านกีฬาในย่านภูมิภาคนี้อยู่แล้วนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬาในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผ่านในทุกช่องทางของเรานะครับทั้งแอปฟ้าและก็แอปแดงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อๆกันด้วยนะครับกลับมาพบกับ SPORTSZONE กับผมภูมิพัฒน์ จตุรภัทรและทีมงานไทยนิวเอเชียได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กรมพละศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา